กลับสู่ The Mask ลูกไทยนะครับในรอบฉลองแชมป์นะครับวันนี้เรามาเฉลิมฉลองกันนะครับและตอนนี้โชว์ต่อไปพร้อมอยู่แล้วพร้อมป่ะพวกเรา พร้อมแล้วไปชมโชว์กันเลย
ดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะมองไม่เห็นอาจจะดูไม่เด่นเท่าไร แต่ใครก็รู้ความจริงมันไม่ได้หายไปไหน
ดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะดูมืดมิดเพราะแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามา ได้แต่คอยเวลาที่จะกลับออกมาสว่างอีกครั้ง คงเหมือนฉัน
เหมือนนั้นที่เธออาจ
ที่เธออาจมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
คงเหมือนเรา
คงเหมือนเราที่แม้ต้องไกลกัน แต่ว่าฉันไม่เคยจะหายไปเธอยังมีฉันเสมอแม้เราไม่พบเจอ แต่ฉันยังคงเป็นเหมือนเดิมห่วงห่วงใยเธอเสมอ และยังคงคิดถึง เธอเพียงรอเวลาแค่เธอบอกมา ฉันจะไปหา ยังเฝ้ารอจะได้พบเธออีกครั้งหนึ่ง
ยังเฝ้ารอให้มาถึงในวันนั้น
จะแสนนานสักเท่าไรแต่ว่าฉันนั้นยังรอเธอตรงนี้
เธอ
เธอ ยังมีฉันเสมอ แม้เราไม่พบเจอ
แต่ฉันยังคงเป็นเหมือนเดิม
ห่วงห่วงใยเธอเสมอ
และยังคงคิดถึง เธอ เพียงรอเวลา
แค่เธอบอกมา ฉันจะไปหา ดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะมองไม่เห็นอาจจะดูไม่เด่นเท่าไร แต่ใครก็รู้ความจริงมันไม่ได้หายไปไหนดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะดูมืดมิดเพราะแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามา ได้แต่คอยเวลาที่จะกลับออกมาสว่างอีกครั้ง ดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะมองไม่เห็นอาจจะดูไม่เด่นเท่าไร
โชว์ต่อไปนะคะ นนท์พี่บอยกิ่งค่ะ
ครับผม
หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหม ฉัน ช่วยซับน้ำตา
ส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง
จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ ถ้าเพื่อทางนั้นทำเธอมองมน โอ้ เห็นเธอเสียความรู้สึก ฉันที่รักเธอกว่าทุกคน ก็เสียใจ
หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหม ฉันช่วยซับน้ำตา
ส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง
หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหม ฉันช่วยซับน้ำตา
ส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วย รักจริง ด้วยหัวใจ ที่เหมือนเดิม เธอมีน้ำตา
ถ้าเธอต้องช้ำใจ
ฉันอยู่ตรงนี้ และโชว์ต่อไปพบกับ
โดม
ทอม
รู้แล้วว่าเราเลิกกัน รู้แล้วว่าเป็นเพียงเพื่อน ฉันรู้และยังย้ำเตือนอยู่ในใจ อ๋อ ไม่หวังใจเหมือนเดิม ไม่คิดที่จะเริ่มใหม่ เพราะรู้ว่ามันสายไปไม่มีทาง ที่ยังค้างคือความรู้สึก ที่มันลึกจนเกินจะลืม
ให้ลืมคนรักเก่าเรื่องเศร้ามันลืมยากอีกกี่ภพกี่ชาติเลือกมากเสือกไม่ลืมก็คนเคยรักกันหวานชูชื่นกลับกลายเป็นอื่นคืนคมจะ บาน
แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา ฉันรู้ในคำสัญญา ฉันขอเพียงเวลาแป๊บ และแล้วมันจะค่อยจางและจะหาย ข้อตกลงที่เรามีอยู่ ฉันก็รู้และยังเข้าใจ แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกัน เหมือนวันที่ผ่านมา แต่มันลืมไปแต่มันเพลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา
และโชว์ต่อไปพบกับพี่โอ๊ตพี่แกรนครับ
We found somewhere between you and I บอกว่ารักกันสักทีได้ไหม Show ได้ไหม I'ma tell you how
ที่อยากจะได้หัวใจเธอต้องใช้หัวใจ เอามาแลกใจของเราเก็บไว้ ลองดูไหม I'ma tell you now
ถามว่าเหนื่อยหรือเปล่าอยู่ที่ไหนเธอว่าเท่าไหร่
ใส่ใจฉันเหมือนเดิมทุกวันก็พอ
ไม่ต้องเห็นฉันดีเลิศเลอแค่ไม่เพลอใจตอนฉันห่าง
จำได้ไหมไม่อยากเท่าไรแค่ลองดู
เธออยากให้เขารักเธอจะรักเขาก็พอ เธอรู้เองแล้วเธอจะให้เขาโดยไม่ต้องขอ และถ้าหากเธอรักเขาจะมากพอ เธอจะทำให้เขารู้สึกมีความหมายพอ รับรู้ได้แค่มองตา
อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ไม่ต้องเขินขยับเข้ามาก่อน Hey
อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love อยากจะ kiss you หลบสายตา
Show me how to love, how to love. Show me how to love, how to love. Hey, hey.
Show me how to love, how to love. Show me how to love, how to love. คำว่าเราวิสอนน้องก็คงไม่เจอนะครับถ้าเธอดื่มมาไปกันหนูก็อย่าเพิ่งขับลองเอามือข้างซ้ายหนูมาให้พี่จับ Let's ride in the night ให้พี่พาเธอกลับอย่าอยู่ไม่เชื่อใครที่ก็บอกว่าพี่นั้นร้าย พี่เจอแล้วเหมือนเสือสิ้นลาย Everything is right if you be my side อยากให้เธอนั้นข้างกายไปจนวันสุดท้าย
แต่ฉันไม่แน่ใจคำที่พี่บอกกลัวพี่จะมาลวงและจะมาหลอก Show me how to love เราก็เพิ่งได้เจออยากให้หนูต้องเพิ่มไม่มีใครจะรัก How to แสนให้หัวใจหนูกลัวพี่ take What you wanna do yeah yeah Baby show me how to love
อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love
ไม่ต้องเขินขยับเข้ามาก่อน อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love. To to kiss your love สายตา
Show me how to love, how to love.
Hey.
Show me how to love, how to love.
Hey.
Show me how to love, how to love. Show me how to love, how to love.
เอาปรบมือ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับ ทุกๆศิลปินทุกๆหน้ากากเลยในทุกๆโชว์ครับ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนแรกนัดกันว่าจะเป็นแบบหนูอะไปแบบจิ๊กจิ๊กจิ๊กอะไรนิดหน่อย
อ่า ครับ
ตอนแรกบอกว่าเขาว่าจะหอมผม
ครับผม
ผมว่าน่าเกลียด
คุณก็เลย
ผมก็เลยหอมเขาแทน ซีซั่นสุดท้ายแล้วคืนกำไรให้กับคนดู
ใช่ค่ะ
กำไรของคนดูหรือกำไรของมึง
อย่าหางานให้กู ให้กูได้นอนหลับแบบสบายๆตื่นเช้ามาโดยที่กูไม่ต้องตรวจทวิตเตอร์ได้ไหม
อ่าโอเคโอเคโอเคก็ได้ครับ
เขาไม่เอาแกรนหรอกเขาจะเอาก้อย
ตั้งแต่เริ่มรายการมาอันนี้หนูกวนพี่สุดเลยหนู
เบาผู้หญิง
ยอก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 
เฮ้ยโชว์นี้น่ารักแล้วเต้นด้วยกันด้วยอ่ะทั้งร้องทั้งเต้นเลย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างการเต้นคุณเต้นคู่เขาน่ารักมากนะ
นี่
เขา direct มาหาผมใน อินสตาแกรม
หนู direct ไปก่อนนะ
ได้เรียกว่าอะไร
ใช่ direct แบบเฮ้ยพี่โอ๊ต
ส่งคลิปมา
บ้าโอ้
จริง
ส่งคลิป
ส่งคลิปให้พี่โอ๊ตค่ะ
ๆส่งคลิปมาจริง
จริงเหรอ
คลิปเต้นนะคะอย่าเข้าใจผิด
คลิปเต้น
ใช่ แล้วก็นัดกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ใช่แกนพี่ไม่ฝึกเลยนะ
โอ้ย
พี่เปิดดูนะไม่เคยจบคลิปเลย
ทำไมคะ
เน็ตเน็ตหมดเน็ตหมด
อ๋อเหรอ
เน็ตหมด
นี่คือครั้งแรกที่ได้ featuring กันนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงประทับใจซึ่งกันและกันไหม
คือในระหว่างที่เราแต่งหน้ากันน่ะ
ครับ
ผมก็คือเดินไปเล่นกับกันเดินไปเล่นกับคนนู้นคนนี้สนุกสนานมากนี่คืออยู่หน้ากระจกแล้วก็ ตลอดเวลา
เขาซ้อมไง
จน
perfectionist เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
กิ่งเหมือนแพ้ต้องเดินมาว่าเฮ้ยมึงเบาๆมั่งขาหนีไม่แล้วมั้งเต้นอะไรตลอดทั้งวัน คือเขาเป็นคนซ้อมหนักมาก แล้วก็อ๋อรู้แล้วทำไมเขาถึงเก่งเพราะว่าเขาซ้อมเยอะ
ใช่
แล้วก็ยินดีมากที่ได้ร่วมงานครับวันนี้ happy มากครับ
เขาตั้งใจนะครับทั้งคู่ว่าปรบมือทั้งคู่ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีหลายโชว์มากเลยโชว์ต่อมาเป็นพี่จิ๋วกับพี่บี
ฟินมากครับผม ผมเป็นแฟนเพลงเขาอยู่แล้ว ผมชื่นชมเขาอยู่แล้ว ผมไม่มีโอกาสได้ร่วม featuring
นี่คือครั้งแรกเลยทั้งใน
ค่ะ
คอนเสิร์ตต่างๆก็ไม่เคยร่วม featuring กัน
ไม่เคยครับ
ค่ะ รู้สึกดีค่ะแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขเวลาเราได้เจอคนที่แบบถ่ายทอดออกมาแล้วมันแบบ
แล้วส่งพลังมาเนอะ
อะไรอย่างเงี้ยยิ่งแบบโอ้โห ดีมากค่ะ ขอบ
ขอบคุณเหมือนกันครับ
จริงๆ
เนี่ยต่างคนต่างขอบคุณกันผมว่าเป็นเรื่องที่ดีอ่ะอีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงของทอมของโดมของปรานี่คือแชมป์ของทั้งสามซีซั่นเลย featuring ตัวท็อปมาเลยอ่ะทอมก่อนเป็นยังไง
โอกาสที่จะได้ร่วมร้องเพลงด้วยกันน้อยมาก
อืม
น้อยมากเลยวันนี้ต้องขอบคุณ The Mask Singer เลยฮะแล้วก็ดีใจแทนคนดูทุกๆคนด้วย
ปรางล่ะครับ
หนูก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าอย่างพี่ทอมก็เขาเป็น The Mask คนแรกที่ทำให้หนูอยากมาที่นี่แล้วก็มาร้องเพลงเขาตื่นเต้นแล้วก็พี่โดมก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเสียงเขาดีมากๆค่ะ
เสียงดีทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่หนูเปลี่ยนดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นไอดอลของหนูดีกว่า
อ่ะเป็นไอดอลคนไหนเป็นไอดอลทั้งคู่เลย
ทุกคนค่ะ เออจำเถอะตอนต่อไปเถอะ
ใช่แล้วล่ะ
โดมครับรู้สึกยังไงบ้างได้ featuring กับทั้งคู่เลยครับ
ดีใจมากครับเพราะว่า
สามแชมป์เลย
ทั้งสองท่านก็เป็นครูของผมมากๆวันนี้ได้มาร้องเพลงด้วยดีใจมากๆครับ
ครับผมปรางครับมีอะไรเสริมไหมฮะ
ดีแล้วค่ะ
ผม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกลับไปหนูจะไปทวิตทวิตเตอร์ตัวเอง
ว่า
ว่าพี่โอ๊ตอยากจับนมหนู
อันนี้สำคัญคุณทำอย่างนั้นทำไม
มึงเปิดไปฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ตรงนั้นทุกคนได้ยินหมด
จริงป่ะโอ้โห
และเดี๋ยวเวลากูติดเทรนนะถ้ากูไม่เห็นใครไปช่วยกู retweet นะ กูแจ้งตำรวจจ่ายหมดเลยนะใครทำอะไรบ้างอ่ะไม่คือคือปางอ่ะนั่งอยู่แล้วปางหันมาถามว่า พี่หนูอยากดังหนูทำยังไงดีกูก็เลยหันไปบอกว่าหนูลองทวีตสิบอกโอ๊ตปราโมทย์จับนมแป๊บเดียวเดี๋ยวติดเทรนเลย
ใช่หนูก็เลยแบบอุ้ยดีจัง
เราโดนเยอะแล้ว
เออ
เราโดนเยอะแล้ว
แล้วก็เลยกูก็เลยแบบพูดเหมือนพูดเล่นๆน่ะแต่เมื่อกี้กูเห็นมันนั่งพิมพ์ทวีตอยู่
ไม่รู้แล้วนะ
ไม่รู้มันกดหรือยังไม่รู้ทวีตหรือยัง
และโจทย์สุดท้ายคือจากน้องกิ่งพี่บอยแล้วก็นนท์ครับถามกิ่งก่อนเลยร้องกับทั้งสองคนรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่าดีใจมากๆเพราะว่าถ้าถ้าย้อนกลับไปสิบเอ็ดปีที่แล้วอะค่ะเคยร้องเพลงเคยร้องเพลงกับพี่บอยตอนนั้น
ตอนเดอะ
ใช่ตอนตอนประกวดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้กลับมาอีกครั้งดีใจมากค่ะส่วนน้องนนท์นะคะก็ดีใจมากค่ะเพราะว่านนท์เนี่ยเป็นศิลปินที่กิ่งชอบมากแล้วก็ตอนคอนเสิร์ตนนท์กิ่งก็ไปดูด้วย เออใช่ค่ะก็ดีใจที่ได้ร้องเพลงด้วยกันสามคนขอบคุณมาก
ครับนนท์ล่ะครับนนท์เป็นไงบ้าง
ก็ก็โดยรวมดีครับโชว์เราก็ไม่มีใครอยากจับนมใครในโชว์นี้ก็ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะไปได้ด้วยดีประทับใจประทับใจแหละมวลรวมมวลรวมอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็เป็นเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมรู้สึกว่าหาโอกาสที่จะร้องกับพี่ๆอย่างงี้ได้ยากจริงๆ
ครับผมภูมิใจในตัวพวกคนวันหลังเชิญที่บ้านผมนะครับทุกคนเลย พี่บอยครับรู้สึกไงครับ
ก็ดีใจนะครับที่ได้มาร้องกับน้องโนนแล้วก็น้องกิ่งนะครับอย่างที่กิ่งบอกไปนะครับก็ตั้งแต่วันนั้นเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วก็เห็นการเจริญเติบโตของน้องขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ยังเชียร์น้องอยู่เสมอว่าจะหยุดร้องเพลงให้ร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีมากๆนะครับก็ดีใจที่ได้มาร้องกับพี่ๆทุกคนเลยนะครับผม
โอ้
ขอบคุณนะครับ วันนี้ต้องบอกว่านี่คือตัวแทนจากทุกๆซีซั่นของ The Mask ที่ผ่านมาในตลอด สี่ ปีนะครับ มามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ขอเสียงปรบมือให้พวกเขาด้วยนะครับ ต้องการรังสรรค์ผลงานดีๆครับให้พวกคุณได้ฟังกันแล้วครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องคุยกับคนนี้ครับ พี่หนึ่งจักรวาลทำผลงานมาตลอดในทุกๆซีซั่นพี่หนึ่งครับมีอะไรจะพูดกับทุกๆหน้ากากที่ทั้งมาในวันนี้และไม่ได้มาด้วยครับเชิญครับ
ผม ครับก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องๆทุกคนตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงวันนี้วันสุดท้ายนะครับก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่ได้ทำเพลงที่คนอาจจะลืมไปแล้วกลับมาให้ทุกคนได้หายคิดถึงหรือคนที่เขาท้อไปแล้วแล้ววันนี้เขากลับมารู้สึกดีใจแทนหน้ากากทุกๆคนและดีใจที่ได้ร่วมงานกันทุกๆคนครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคือเกือบสามร้อยหน้ากากได้นะครับที่พี่หนึ่งได้ทำเพลงให้เอาจริงถ้านับกันเรื่องของเวลาจริงๆแล้วครับเราเริ่มตั้งแต่ The Mask Singer ต่อมาจนถึงวันนี้ครับ The Mask ลูกไทยก็สิบกว่าซีซั่นแล้วครับจนตอนนี้มันจะถึง ต้องใช้คำว่าจังหวะสุดท้ายแล้วที่เราจะได้มีเสียงหัวเราะร่วมกันในวันพฤหัสตอนสองทุ่มห้านาทีครับแล้ววันนี้เราจะถอดหน้ากากสุดท้ายคือหน้ากากข้าวหลามครับช่วงหน้าคุณจะต้องถอดหน้ากากแล้วตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจครับ ยังไงก็จะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ตลอดไป โดยเฉพาะพี่ทอมนะครับ เป็นคนแรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากมาจริงๆ ผมชอบหนังที่เขาเล่นด้วย โดยโดยเฉพาะหนังที่เขาวิ่งไล่จับหนูอะฮะชอบมาก
คนละทอมอันนั้นคนละทอม คนละตับ
ทอมแอนเจอรี่
อันนี้ถือว่าคนละตับ
อ๋ออ๋อครับผมเข้าใจผิด
อยู่ดีมันก็มา สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามมาตลอด สี่ ปีครับวันนี้เรากำลังจะถอดหน้ากากสุดท้ายและนั่นคือแชมป์ของโปรเจกต์ The Mask ลูกไทยในช่วงหน้ามาถอดหน้ากากเขาพร้อมๆกันนะครับใน The Mask ลูกไทย